เป็นสมณะหรือไม่เป็นสมณะขึ้นอยู่กับการรู้หรือไม่รู้ภพโดยนัยสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งภพย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นมิใช่ผู้ที่ควรได้รับการสมมติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ มิใช่ผู้ที่ควรได้รับการสมมติว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่งบุคคลผู้ไม่รู้เหล่านั้นจะทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะหรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงแล้วแลอยู่ในทิฏฐธรรมนี้หาได้ไม่ ต่อไปนี้เป็นปฏิปักขนัยฝ่ายตรงข้าม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งภพ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมเป็นผู้ควรได้รับการสมมติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ ย่อมเป็นผู้ควรได้รับการสมมติว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่งบุคคลผู้รู้ทั่วถึงเหล่านั้นย่อมทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะหรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงแล้วแลอยู่ในทิฏฐธรรมนี้ได้โดยแท้ ดังนี้แลเป็นสมณะหรือไม่เป็นสมณะขึ้นอยู่กับการรู้หรือไม่รู้อุปาทานโดยนัยสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งอุปาทานย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทาน ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นมิใช่ผู้ที่ควรได้รับการสมมติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ มิใช่ผู้ที่ควรได้รับการสมมติว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่งบุคคลผู้ไม่รู้เหล่านั้นจะทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะหรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงแล้วแลอยู่ในทิฏฐธรรมนี้หาได้ไม่ ต่อไปนี้เป็นปฏิปักขนัยฝ่ายตรงข้าม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งอุปาทานย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทาน ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมเป็นผู้ควรได้รับการสมมติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ ย่อมเป็นผู้ควรได้รับการสมมติว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่งบุคคลผู้รู้ทั่วถึงเหล่านั้นย่อมทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ หรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงแล้วแลอยู่ในทิฏฐธรรมนี้ได้โดยแท้ ดังนี้แล